อ่ะโอเคฮะสวัสดีฮะยินดีต้อนรับฮะก็สู่ map Fruit Battlegrounds อีกครั้งนะแล้วก็ ขออภัยที่หายไปนานนะครับ เนื่องจากที่หายไปตัวไต่ต่อยไม่หยุดเลย ขออภัยที่หายไปนานนะคือที่หายไปเนี่ยคือ ช่วงนี้ผมมีอาการคือการมองจอแล้วก็มันมึนหัวแล้วก็ปวดตานะครับ มองจอนานๆน่ะ <laughs> มันจะมึนหัวแล้วก็ปวดตาครับ ช่วงนี้ผมเป็นบ่อยเนาะมันก็เลยต้องพักเป็นช่วงๆช่วงๆเลยแทบจะแบบแทบทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ตรงนี้ก็มันก็ดีขึ้นนะ ไม่ได้หนัก ผมก็พยายามแบบ มองอย่างอื่นบ่อยๆขึ้นนะโอเค ในตอนนี้เราอยู่กับผล Impact นะครับ ภาษาไทยคืออะไรเนี่ย ภาษาไทยผมก็ คล้ายผลสั่นหรือเปล่า กระทบ มันไม่ใช่ผลสั่นดิ กระทบอะ <laughs> เนี่ย ผมเอามาแปล Google มันบอกว่ากระทบ มันกระทบกระเทือนเหรอ Impact ผลแปลไทยคืออะไรตรงๆตัวมันผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แบบ ทำลายล้างอะไรแบบนี้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะโอเค งั้น skill แรกเลยฮะ skill แรก โอ้โห ตัวทับตัวทับ skill แรกก็จะเป็นการปาลูกปืนใหญ่ออกไปนะครับแล้วพร้อมกับติดสถานะเปลวไฟด้วยละมั้งนะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบ การระเบิดที่แบบ อาจจะเหมือนนิวเคลียร์หน่อยๆนะ แต่ส่วนใหญ่การระเบิดก็จะเป็นแนวๆนี้ก็ส่วนใหญ่แหละที่เป็นแบบรูปเห็ดเนี่ย ประมาณนี้ครับผม skill 2นะครับ skill 2เป็นแปลไทยก็พายุเหล็ก ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นพายุไฟนั่นแหละ จริงๆมันก็ไม่พายุลงพายุเหล็กอะไรหรอกก็ต้องอ่านข้างล่างหรอกแปลไทย อ่ะ skill ที่3นะครับเป็นการ พุ่งไปครับ จับ เหวี่ยงลงนะครับ จับฟาดลงนั่นแหละ ก็ตามในเรื่องนะที่กราฟจับคูซันฟาดลงพื้นนั่นแหละแต่เท่ดีนะ ผมว่าหรือว่าเท่เลยกินขาดนะ คนจะเล่นผลนี้ แล้วก็เก่ง PVP ด้วยผลนี้ แค่ cooldown มันช้าไปหน่อย อ่ะ skill ที่4นะครับ พุ่งไป2 step นะ พุ่งไปทุบพื้น2 step แล้วต่อย Impact นะครับ 1 2 แล้วก็ Impact นี่แหละ ฮะเนี่ย เมื่อกี้เห็น damage ไหมครับประมาณ 90 นะ 90 เกือบ100 นี่วิว300 แล้วนะถือว่าแรงมาก นี่ยังไม่ได้เปิดโหมดนะเนี่ย ท่าคลาสสิกเลยที่ เท่มากๆของคุณลุงกราฟเนี่ยจะยกให้ท่า5เลย ท่า5เลยนะ <laughs> โอเค เอาละเอาละเอาละ เดี๋ยวผมต่อยจากตรงนี้มัน จะเห็นไหมวะน่าจะเห็นนะผมซูมออกแล้ว เอาละ โอ้โหเท่มาก Galaxy Impact โอ้โห200กว่า ไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่นะแต่โดนจังๆแบบ ผมเล็งจังๆก็แรงกว่านี้อีกหน่อย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดโหมดนะ ท่าทั้งหมดก็จะประมาณนี้ของลุงกราฟเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ มีท่าพิเศษเวลาตอนเปิดโหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนใหม่มากนะครับเราจะเสริมท่าอื่นเข้ามานะอ่ะมาดูด้วยกันดีกว่า อ่ะนี่เปิดโหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีกาแล็กซี่หมุนรอบๆอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีแบบสายฟ้าแป๊บๆอ่ะ skill ที่หนึ่งฮะ นี่ออร่าก็จะเยอะขึ้น ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ถ้าพายุก็เปลี่ยนใหม่ เท่เท่เท่เลยเท่เลย อ่ะผมรอ dummy ก่อนนะ dummy ไปไหนหมด พุ่งไปปั๊บ โอ้โหเท่มาก <laughs> เท่มาก จับท่าจับฟาดลงนะเมื่อกี้คือท่า3นะครับตัวเท่ขึ้นมากนะออร่าเยอะขึ้น ท่า4นะครับท่าต่อยอิมแพกนั่นแหละพุ่งไป2ครั้งนะครับพุ่ง พุ่งแล้วก็ ต่อย100กว่าท่านี้สแปมบ่อยๆนี่มีร้องอ่ะเอา โอเคทุกคนงั้นก็ตอนนี้รอ cooldown ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าท่า5กับท่า G คือ cooldown อยู่ อ่ะ cooldown เสร็จแล้ว <laughs> ต่อไปก็ท่า5เลย เอาละ ซูมจอก่อนซูมจอก่อน <laughs> เอาละ Galaxy Impact กูใหญ่เกินใหญ่มาก ก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าเอาไปต่อยผมถ้าผมเอาไปต่อยตรงนู้นมันจะเห็นมากกว่าหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้โชว์ขนาดนั้นนะโอเคคลิปนี้ <coughs> เราไป PVP ดีกว่าผมไม่รู้ว่าโลกแรกเนี่ยมันจะ อันนี้ผมจะสรวมนะ มันจะมีคน PVP เยอะไหมเพราะว่าถ้าผมไปโลก2โลก3อ่ะมันจะมีคน PVP เยอะแต่ไม่รู้ว่าคนจะชินกันหรือเปล่าอ่ะโอเคไป หา PVP กันดีกว่า เอาละเรามาเซิร์ฟรวมที่มีคนเหมือนจะ PVP กันอยู่นะ คิดยังไงกับการที่ไปล่าแถวๆนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน เฮ้ยฝั่งนั้นเขาทำอะไรกันเนี่ย น่าแบบซ้อมดัมมี่กันอยู่นะ โทษทีนะพ่อหนุ่ม ฉันอาจจะไม่ได้ดีใจดีกับนายขนาดนั้น โดน Impact เอ้ย คือ combo เดียวไปหายไปเลย อุ้ยเซิร์ฟนี้เดือดๆมันๆนะครับเนี่ย อะไรกันเนี่ยอุ้ยเลือด1,000เลย เขาอยากจะบวกเราหรือเปล่าเขาอยากจะบวกเราหรือเปล่าถ้าผมเปิดก่อนก็ได้นะ ถ้ายังไงก็บวกแล้วเฮ้ยเชี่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 ย นี่ผมเปิดโหมดใส่เลยดีกว่าไหม รออะไรอะ ไอ้ อยู่สามเลยไอ้นก โว้ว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 โดนเกียร์สี่สอยแล้วโดนเกียร์สี่สอยแล้ว มั่วน้องมั่วนะมั่วนะ skill combo หลุดนะเนี่ย <laughs> skill combo หลุดนะ อ้าวมั่วเลยเอ้าเกียร์สี่อะ อะไรวะ ulti อะ มา ulti เอาอะไรอะ ulti เมื่อก่อนพี่เคยเล่นมาก่อนไอ้น้อง ก่อนน้องจะเล่นนะพี่เล่นมาก่อน เซิร์ฟเวอร์รวมมันดู lag ๆกันนะ เซิร์ฟเวอร์รวมมันดู lag ๆกันเนี่ยผมว่าเนี่ย ดีไปไหนอะเดี๋ยวเกียร์สี่ก็หมดดีไปไหน แกไม่รอดเด้ <laughs> โดดเด้งดึงเลยมานี่แกไม่รอดแน่ เอาแม่งพุ่งไปอีกตามทันยังไงวะเนี่ย ไอหมอนี่แม่ง จ้างเขา <laughs> ไปตามหาเกียร์สี่หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ รีตัวดี ไปเหลือคนเมื่อกี้หรือไม่ได้คนเมื่อกี้ อะไรวะหายไปไหนเนี่ย โถ่ไม่เป็นไรหาคนใหม่แล้วกัน อุ้ยเจอแล้ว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  นั่นไง เขากำลังบวกกันอยู่เลยอ่ะเอ้ย ผมอาจจะได้เสียค่าหัวรอบนี้ก็ได้นะ เพราะผมเจอคนใช้ เกียร์5ด้วย โอเคเข้าเลยแล้วกัน โอ้เด้ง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  ร่างกายเด้งดึงๆเลย เปิดเกียร์5แล้ววะ เปิดเกียร์5แล้ววะ ถ้าอันนี้เอาจริงๆหนีได้นะผมบอกก่อน ว้าไปซะแล้วตายแล้วเหรอ ผมบวกเลยแล้วกันนะผมไม่สนแล้วว่าอะไรเป็นยังไง นี่ลูฟี่เอาลูกระเบิดไปกินลูกก็ <laughs> นี่ อืม เหรอ ทำไรอะ <laughs> ทำไรอะ โอ้โว้โว้ โอเคหลบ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 โอ้โห โดนแล้วโอ้ my god โดนอันตีแล้วอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คืออะไรเขาโดนอันตีผมแล้วเขาก็หนีไปคืออะไร เขาหนีไปแล้วนะเขารีตัวเฉยเลยเมื่อกี้ เขาจะมาซ้อมผมอีกรอบป่ะเนี่ย เอาเขาหลุดเกมเหรออ๋อนี่ไง <coughs> นี่คือช่วงจ่ายค่าหัวนั่นเนี่ย โอเคงั้นหาสู้อีกสักคนแล้วกันนะ โอเคนะ ผมเจอคนที่ใช้ หมัดอันนี้เหมือนกันเลย อ่าฮะโอ้โห เฮ้ย อะไรเขาโจมตีใส่ผมนะเนี่ย อะไรกันไอ้จริงผลกราฟเนี่ยแป๊บเดียวนี่คือจบเลยเนี่ยเชื่อผมไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บโยกปัตตภี โดดยัดเห็นไหมครับ พุ่งไปทุบได้เห็นปะ ต่อยอิมแพก เสร็จปุ๊บปานี่ไปได้เลย โอ้แหลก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  แล้วก็ต่อย Galaxy Impact ต่อได้ นะผลกราฟต่อคอมโบค่อนข้างดีนะแต่ ก็ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นผมฆ่าเอาทิ้งเลยดีไหม เอาดู มันปล่อยดู เอาละเราอยู่เซิร์ฟไหนกันเนี่ยตอนนี้ โอ้ยโอ้โหอยู่เซิร์ฟนี้เอาว่าไง <laughs> ว่าไงพ่อหนุ่มอะไรอ่ะ ดูเขาจะ PVP มานะน่าจะผมเสียค่าหัวไหมเนี่ย แต่ชื่อคุณอ๋อเซิร์ฟเดิมนี่ว่า เซิร์ฟเดิมนี่ไงคนนี้ที่ผมไปฆ่าเขา ไม่เชิงว่าฆ่าหรอกเขารีตัว พ่อหนุ่มคนนั้นน่ะว่าไง ดูเขาเป็นคนดีนะ100ที่ผมซัดทีเดียวก็ตายหาไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ <coughs> เราจะไม่หนุ่มหัวแดงออกล่าแล้วไปล่าเขาอีกสักรอบไหมล่ะฝีมือเขาค่อนข้างดีเลยอ่ะ ผมว่าเขาเก็บเด็กใหม่นะผมพุ่งใส่เลยแล้วกัน เปิดก่อนเลยแล้วกัน จะเกียร์ห้าเหรอจะเกียร์ห้าเหรอ จะเกียร์ห้าเหรอ จะเกียร์ห้าเหรอไม่มีคำปราณีจ้า ยังไงก็พลังเท่าๆกัน เอ้า หายไปไหนวะ <laughs> คืออะไรเนี่ย พี่ๆก็อยู่หาย โอเคครับทุกคนงั้นก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปเจอคลิปหน้าผม <laughs> ก็ VP ผลกราฟสนุกมากนะครับ คอมโบต่อเนื่องดี โอเค งั้นไว้เจอกันคลิปหน้าผม ก็ ผลนี้ก็ หาสุ่มได้นะ ผมไม่รู้ว่าทำยังไงนะ เพราะว่า ผมก็สุ่มเอาอ่ะ อันนี้ไม่รู้จริงว่ามันผลมาจากอะไร โอเค งั้นเจอคลิปหน้าผม ก็พยายามจะทำคลิป กลับมาทำคลิปอีกครั้งนะครับ เพราะช่วงนี้มึน มึนมาก <laughs> มองจอแล้วมึน เจอนะผม